เริ่มเริ่มจะกินหนูดิบแล้วล่ะ
มันต้องเอาออกมามันใส่จาน
เฮ็ดหยังกินก่อนนี่
ที่หมอกงกูแล้วก็เริ่ม
อูอู
หูหนู
อู อูหนู
อืม เชฟเนี่ยเชฟเนี่ย
เชฟเนี่ยเชฟเนี่ยครับกำลังอูหนูมานะ
นี่แหละมันต่อจากลูกกูเศร้าเลยนะ
เฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดให้เบิ่งครับนี่สับเขา
มันต่อจากกันตอนหลบคนนั่น
โอ้เฮ็ดตอนใหญ่แต่ละเชฟ
อูละอูมันเนี่ยต้องเฮ็ดตอนไงอู
โอ้โอ้โอ้ต้องเฮ็ดตอนใหญ่ครับ
ราชาอูราชาหนู
นาชาหนู
อืม
ไปไปหา
เครื่องปรุงมีรสดี
มีรสดีตำตะไคร้หอมกระเทียมใส่กัน
ตะไคร้หอมกระเทียม
พริกไทยพร้อม
ตู้ผมยี่รถบ่พอผมยี่รถบ่พอดอกครับ
โอ้
รถในปุกอยู่ในตู้ในตู้
ผมยี่รถสิบ่พอดอก
โอ้
ยาย
เรียนจ้าเลยครับนี่นี่ของแท้เลยนี่
รถอยู่ในตู้เอาให้เขาเนี่ย
ผงนัว ผงนัว
บ่เสียบ่เสียแต่คนตาย
แย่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 
อืม แซ่บฮอดผู้บ่กินครับ
แย่แย่ แย่แย่ห่อละกิโลพอไหม
มันหอย
เออพอ
จ้ะ
มีหายบ่ซื้อบ่นอน
พะนะ
โอ้เชฟอีสานแท้ป่ะ
เอาล่ะ
เคยออกในปุกให้มันเนี่ย
ผงชูรส
โอ้อย่าว่าใส่เครื่องห่อนี่เด้อ
บ่เป็นเครื่องเลยครับสิใส่เหมือนเลยเด้อครับนี่
ได้เบิดนี่เด้
กุกนี่มันกุกมักผมกิโลด
<laughs> ใส่หลายเสียบหลายโอ้โห
ใส่พ่อดิใส่พ่อ โอ้นั่นสีพ่อ
ใส่กับปุกแล้ว
พ่อใส่พ่อดิ
กุกหน่อยๆ
คัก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 
ใส่พ่อเราแม่นี่พ่อเออลุงจอมตัวนี้
ได้หลายๆโลดกูบ่ได้ซื้อดอกกูเอาบัตรไปแลกเอาดอก
จอมตัวนี้
เออ
ลุงจอมอันนี้อีพ่อนี่พ่อ
เออ
นี่พ่อ นี่พ่อ
เออเออ
พ่อพ่อ
เข้มแผลตาย
สองร้อย
ยังว่าพ่ออีกอยู่
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มีซอส
ท่านนี่กูยังบ่ทันได้คุยกันนะว่าคืนน่ะ
ไปปะ ไปเล่นปะ
หมดตัวเลย
โอ้ยมันติตกไหมเอาถึงเลย
ยัง
ดื้อ
หลายขันหลายตอน
ดื้อ
ยันมึงหลงดอก
เออ
โอ้ฮ้อนฮ้อนแล้วฮ้อนแล้วน้ำธรรมดาเลยครับ
นอนแล้วน้ำ
เอา
เอามาวัน
ไปยังเขาบ่สิไปยัง
เอามาวันกลับมา
ไปไปหา
เขาก็อยู่
ส่ง
หมู
แถวนี้ล่ะเขาไป
บ่กันไปสาก่อนขอยว่าสิว่าเขาใครมาเอาไม้ข่อยน้ำแน่
มันติดตก มันติดตก
โอ้ยแล้วเขาไปเอายังดอก
มันติดตกมันติดตก
ไปไหม
ไปบ่ไปถ้าบัตรไปก็บ่ทันแลกจักบัตรจริง
เขาไปไหมสหกรณ์ไหม
ไปไปได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเครื่องหลวงพี่เดี๋ยวมือ
มีเวลาแล้วก็
ยังไข่แผงหนึ่งของมันแล้วมั้ง
นี้ก็เบิด ไปสิลงสูตร
สองสิ
อืม
ไปสิลงสูตรไปสิลงสูตร
อืม
เขาก็จะลงสูตรคือกัน
อ้าวเรียบร้อย ไป
มึงสิไปสิมึงคือกันใจอื้อมันสิให้เอา
ผสมเคียงแล้วก็เอาน้ำลงไปพร้อมเลยนะครับ
เทียเดียว
บ่มีขวครับเทียเดียวแล้วก็ข้าง
ใส่ใส่บอบอใส่บอบอ
ปิดฝา
ปิดฝา
เบิ่งอีบอบอดู
ประมาณ
อีบอบอ
สามสิบถึงสี่สิบนาที
ประมาณสองชั่วโมงพุ่นละ
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง ถึงสี่สิบนาที
แต่ว่าก็แล้วจากมันเปียเนี่ยก็
เอา นี่มาดินดันด้วยนี่นะ
ไอ้บอบอ
นี่ถือว่ากินได้แล้ว
บอบอจุ๊บ
ไปเอาไปเลย
จุ๊บอีบอบอ
เริ่มสิกินได้ตั้งแต่พี่แล้วครับ
ผู้เฒ่าเบิ่งนะจุ๊บเอากลมลงจุ๊บ
คนนี่มันหอมครับแล้ว
จุ๊บแล้ว นี่นี่นี่อีบอบอจุ๊บ
หอมอีหลี
โอ้สีสันเป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง
จะแซ่บ
ตาแซ่บอีหลี
แต่ว่างผู้ใดกันกินเข้มบ่ได้
แต่ว่าบ่บ่บ่เคยมีคนเฮ็ดเป็นบ่แบบนี้
บอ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 
อูอูหนูนี่ครับอ่านี่เชฟเชฟแง่ครับเชฟแง่นี่เฮ็ดครั้งแรกเลยนี่
ครั้งแรกครั้งแรก
เฮ็ดกินเทื่อหนึงไปหือทดสอบเลยนี่
ทดสอบเลย
ทดสอบเลยพี่น้องทดสอบเลย เบิ่งสิเป็นได้กินบ่ตอนสุกครับ
มันสิเป็นจังไดรสชาติมันสิคือไก่บ่ว่าติ
รสชาติมันสิเป็นจังได
เมาเหล้าแล้วละเอียดไปทัว
ครับ ครับ เดี๋ยวกับเดี๋ยวก็รอไปเรื่อยๆอีกประมาณสามสิบนาทีครับเดี๋ยวได้เห็น
เดียดแรง
ตอน
เสียใจแต่ว่ากินมันนี่เข้าโทรศัพท์ก็ได้เท่านั้น
มันบุญหัวมึงแล้วมึง
ทำกันนี่ว้าย
<laughs> โอ้
นี่แต่ว่าหักมึงมันบุญหัวมึงแล้ว
เป็นอันสิ้นสุด นะครับ ยัดฟืนเข้าไปสูมฟืนเข้าไปแรงๆเข้าแล้วก็ปิดฝาครับเป็นอันสิ้นสุด
มึงเกิดถึงมองแล้ว
เพียเพียเพียเพื่อนมาทำอะไรที่ลงเพีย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 มันติดแล้ว
มึงเกิดถึงมองแล้วมึงบุญหัวมึงแล้วมี
เอ๊ะ
มีแต่คนหักมึงน่ะ
เวลาไปหาผู้เฒ่าสิ เอา
เอาออกมาโลดข่อยย่างข่อยหมกข่อยดังเอาไม้ก็ได้ดอก
เอา อาเที่ยว อาเที่ยวสิล่ะ
นั่นน่ะเอา
เอาฝาปิด
มื้อนี้บ่มีงานทำ
เพียฝามันน่ะ
มื้ออื่นเอา
สมบัติ เพียฝามันต่อหมอบอยู่เพีย
เอา
มันสิมามั่ว
เอามื้ออื่นได้ก่อน
ไปไปหายาไปหาหมอตายแล้ว
เอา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  นั่นน่ะฝามัน นั่นน่ะเป็นตกหมอบ
เนี่ย
เออ นั่นน่ะฝาของมันโดยตรงอ่ะถึงถึงโตถึงถึงโตถึงถึงโตถึงถึง พุ่นน่ะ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 
จะมาซาไว้นี่เด้อเดี๋ยวถิ่มเด้อพะนะ
ลูกที่บ้าน มันดีแล้วมึงว่ามึงได้มาเกิดน้ำตัวน่ะ
ไปยัง ฮะ
มึงถือจับถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแล้ว
สาของ
จังหวาน
มึงก็ตัวคนหักมึง
นี่แหละพี่น้อง
นั่นนั่นเอาเอา
ขึ้นข้างไฟแล้วมันก็ปิดฝาสนิทรออีกสามสิบนาทีว่าซั่นเพิ่นว่าครับ
ตอนนี้คอยเอามามาเอา
แซ่บแท้นะครับ
เจ้าเอามาครบเงินไป
งานนี้
ครบแล้วเจ็ดร้อย
แต่ว่าใครบ่ทันใดแต่ว่าจ่ายแล้ว
บ่เออแต่ว่า
เป็นเมนูใหม่แล้วครับเมนูขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ย
บัตรอยู่หันเอาว่าถ้าเอามาเอา
เมาไป
ภาษาไทยเขาก็จะเอิ้นตุ๋นดิเหรอ ตุ๋นตุ๋นเอิ้นตุ๋นครับ
แมน ภาษาไทยเขาเอิ้นตุนภาษาลาวเขาเอิ้น
ครับครับ
อีแม่
อุ
อูอูอูครับงานเนี่ย
บ่ต้องถ้าแต่เอาบัตรไปดอกเดี๋ยวมาเอาไปจังเอาบัตรไปเขาวางดี
ภาษาลาวเขาเรียกอุ
อันนี้นี่จุ๊บจุ๊บ
อุอุ
นี่แหละครับ แนวกระตุ้นก้อนน่ะ
จุ๊บจุ๊บนี่นะจุ๊บจุ๊บอีบอบอนะ ใส่กับ
วาบลงไปเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยเข้ากันอำล้ำอะ
ใส่กับกับ
แม่น้อยเล็ก
ถ้าพอกับเพื่อนแมวนะนี่
นี่ นี่กับกับนี่นี่นี่
<laughs> กลับไปบ้านนี่เมียหลงหน้าละเปลี่ยนชื่อให้ละ <laughs> อืม
ไปเฮ็ดให้เฮ็ดเร็วก็เฮ็ด
น้ำในคลอง
ให้แรงให้ค่อย
ตาก็จ้องแต่มองใส่บอบอ
ผู้ใส่
เดี๋ยวรอเบิ่งตอนมันสุกเนาะครับเนาะ
เฮ็ดมาแล้วสามมื้อ